ขยันทำมาหากินแอนภรรยาชาคริต ไม่อยู่เฉยออกบูธขายของหาเงินเข้าบ้าน ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากจริงๆสำหรับครอบครัวของนักแสดงหนุ่มหล่อมากความสามารถอย่างชาคริตแย้มนาม และภรรยาคนสวยอย่างแอนภัทธิรา ที่นอกจากจะเลี้ยงลูกอย่างน้องโพอย่างดี แล้วยังขยันขันแข็งสุดๆ ล่าสุดทาง IG ได้ออกมาเผยโพสต์ของสาวแอนที่ไปออกบูธขายเสื้อผ้าอาหาร แบรนด์เขยจันทร์เนื่องในวันหยุดยาว โดยได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า บูธเขยจันทร์เสื้อผ้าบักโพ สินค้าเขยจันทร์และเสื้อผ้าบักโพมาออกบูธที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น G ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้นะคะ โปรดีๆ มีโปรเด็ดในไลฟ์ก็มีโปรไลฟ์แค่วันนี้ 21 พฤศจิกายนเท่านั้นค่ะ ซึ่งงานนี้บรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชมความขยันของสาวแอนกันอย่างมากมายเลย ว่าทั้งสวยและขยันจริงๆเลยค่ะ น่ารักมาก พรุ่งนี้จะไปอุดหนุนค่ะ แม่มากี่โมงคะ อยากไปเจอพี่โพจัง ชอบค่ะ น่ารักทั้งครอบครัวเลย แถมสวยแถมขยันอีกด้วย ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ฝากกด Subscribe และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการรายงานข่าว ถ้าไม่อยากพลาดข่าวร้อนแรงในแต่ละวัน อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ